จุดศูนย์กลางของเราที่จะทำนี่ก็คือชาวบ้าน ไม่ว่าการวิเคราะห์ปัญหารับนโยบายจากชาวบ้านขึ้นมาเป็นนโยบายสาธารณะไม่ว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมคุณภาพชีวิตจะต้องดีขึ้นจะเห็นว่าเราจัดการป่าซึ่งจะเอื้อต่อสุขภาพมากมายที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าด้านของสมุนไพรไม่ว่าด้านของน้ำอุปโภคบริโภคป่าคือซูเปอร์มาร์เก็ตของที่นี่
สำหรับกระบวนการในการจัดการสุขภาพเราจะเรียกสั้นๆก็คือ MKL Model ซึ่งย่อมาจากคำว่าแม่กึดหลวงโมเดลนั่นเองคำว่าแม่ก็หมายถึงการเป็นผู้สร้างหรือผู้ให้คือการสร้างระบบสุขภาพให้ยั่งยืนนั่นเอง K ก็คือภาษาเหนือเขาเรียกกึดหรือการคิดเชิงวิเคราะห์เพื่อให้เกิดนวัตกรรมในระบบของสุขภาพสำหรับ L ก็คำว่าหลวงก็คือทำอะไรก็คิดเล็กๆแต่ทำการใหญ่ๆโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาสุขภาพ สำหรับในส่วนของภาคีเครือข่ายของ MKL หรือแม่กึดหลวงโมเดลเนี่ยเรามีอยู่ 3 ภาคี ภาคีแรกเขาเรียกเครือข่ายภายในหรือเรียกสั้นๆว่า 3 กลุ่ม 3 วัย 4 เสาหลักกลุ่ม ที่อยู่ในชุมชนก็คือกลุ่มผู้สูงอายุหรือชมรมผู้สูงอายุกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มอสมกลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนและกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มเด็กหรือเยาวชนนะครับในการสานต่อ แล้วเราเชื่อมต่อ 4 องค์กรหลักในชุมชนก็คือรพสต วัด โรงเรียนและอบต.ทิศทางของเราก็คือเป้าหมายในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมสู่เป้าหมายหลักก็คือระบบสุขภาพชุมชนให้ยั่งยืนนั่นเองครับสำหรับภาคีหรือเครือข่ายที่ 2 เป็นเครือข่ายภายนอกเรามีการพัฒนา อาสาสมัครต่างด้าวทุกหมู่บ้านอย่างน้อยหมู่บ้านละ 2-3 คนแล้วเราก็มีการพัฒนาในเรื่องของแกนนำชุมชนต่างด้าวหรือที่นี่เขาเรียกกันง่ายๆสั้นๆก็คือผู้ใหญ่ต่างด้าวสำหรับเครือข่ายที่ 3 ซึ่งมีความสำคัญเนื่องจากเราเป็นชายแดนก็คือเครือข่ายชายแดนนั่นเองก็คือเป็นเครือข่ายต่างด้าวของเราเชื่อมต่อกับอาสาสมัครต่างด้าวฝั่งพม่าหรือที่เราเรียกกันว่าอสมบัดดี้ ตำบลแม่กษาเรามีกระบวนการขับเคลื่อนในลักษณะของหมู่บ้านครั้งแรกเราสร้างแกนนำก่อนก็คือการสร้างแกนนำจากอสมเป็นแกนนำในการสร้างสุขภาพไม่ว่าจะเป็นผู้นำเต้นหรือการให้ความรู้กับประชาชนอันที่สองเราเคลื่อนใน ลักษณะของหมู่บ้านเราสร้างหมู่บ้านต้นแบบก็คือหมู่บ้านสุขภาพดีวิถีคนแม่กึ๊ดหลวงหลังจากนั้นเราก็นำข้อมูลต่างๆคืนให้กับประชาชนได้เรียนรู้ได้วิเคราะห์ร่วมกันเข้ามาเป็นเจ้าของปัญหาโดยเฉพาะคนที่มีปัญหา NCD หรือกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเมื่อทราบปัญหาตนเองทราบปัจจัยเสี่ยงหรือภาวะวิกฤตเนี่ยมักจะเข้ามาร่วมกลุ่มนะครับเรามีการจัดตั้งกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานในการเรียนรู้เรื่องกันและก็มีการสร้างเสริมสุขภาพปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยใช้รพ.สต.และหรือชุมชนในการสร้างสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย หรือการเฝ้าระวังในเรื่องของอาหารการกินต่างๆในชุมชนเพราะฉะนั้นในกลุ่มที่เป็น case study บางรายนี่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีครับ
ทุกวันอาทิตย์ของเดือน พระสงฆ์สามเณรก็จะมีการออกเยี่ยมบ้านโยม เราใช้โครงการว่าทำคุ้มครองบ้าน พระสงฆ์สามเณรจะไปสวดมนต์ที่บ้านโยม เมื่อสวดมนต์เสร็จอสม.จะมีหน้าที่ในการตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้กับประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมนั่นเองครับ โดยมีกติการ่วมกันก็คือ 1. ไม่มีการถวายปัจจัยพระคุณเจ้า 2. พระคุณเจ้าจะต้องเดินเท้าไปที่บ้านโยมเอง 3. จะต้องมีการชักชวนเพื่อนบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นมาสวดมนต์ด้วยกันทำให้ชาวบ้านและก็วัดมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น
เรายึดเอาชุมชนเป็นจุดศูนย์กลางเราสร้างจิตสำนึกโดยเราใช้วิธีการสร้าง น้องๆเยาวชนเราให้องค์ความรู้กับเขาว่าการดูแลรักษาป่าการที่เรามีป่าอุดมสมบูรณ์เราได้รับอะไรประโยชน์อะไรจากป่าบ้างมีกิจกรรมอะไรต่างๆพิธีบวชป่าหรือพิธีปลูกป่าในวันสำคัญสำคัญเราก็จะนำน้องๆเยาวชนเพื่อมาสร้างจิตสำนึก หลังจากป่าของเรามีความอุดมสมบูรณ์มันก็จะเชื่อมโยงไปถึงชุมชนนั่นก็คือด้านสุขภาพเรามีน้ำที่อุปโภคน้ำบริโภคน้ำใช้ด้านการเกษตรสิ่งสำคัญที่สุดก็คือชุมชนนั้นได้รับประทานอาหารที่ปลอดสารพิษ
ค่ะนี่ก็เป็นล้างจืดสรรพคุณของล้างจืดเนี่ยก็จะช่วยขับสารพิษตกค้างจากที่ได้มีการค้นหาสารพิษตกค้างในเลือดประมาณ 70% ของตำบลแม่กะสา ก็ได้นำสมุนไพรตรงเนี้ยล้างจืดเนี่ย นำไปต้มเพื่อให้ชาวบ้านในกลุ่มเสี่ยงได้ดื่มทำให้กลุ่มเสี่ยงนั้นลดลงถึง 40%
ชุมชนยังมีปัญหาอยู่ในเรื่องของถังขยะมากมายขยะยังไม่ถูกทิศถูกทางเรามีการสร้างกฎกติการ่วมกัน
การจัดการคัดแยกขยะมี 4 ประเภท ทั้งขยะเปียกขยะทั่วไปขยะรีไซเคิลแล้วก็ขยะมีพิษตอนแรกก็ประชุมคณะกรรมการวางแผนใหม่ๆก็จะมีการคัดค้านว่าไม่มีที่ทิ้งขยะแล้วชาวบ้านจะเอาไปทิ้งไว้ที่ไหน ทางคณะกรรมการทางผู้ใหญ่บ้านก็ชี้แจงว่า อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราลองมาคัดแยกขยะดูก่อน ทดลองประมาณ6หลังคาพอทดลองแล้วมันได้ผลหลังจากที่เรามีการคัดแยกขยะแล้วเนี่ยขยะทั่วไปเรามีนิดเดียวอาทิตย์หนึ่งอย่างหมู่ที่1เนี่ยทางรถอบตเนี่ยก็จะมาเก็บทั้ง16หมู่บ้านตอนนี้นี่คืนถังขยะให้ทางอบตหมดเลยทางอบตก็สนับสนุนท่อวงบ่อมา นี่เราก็จะมีการจัดการขยะ นี่เป็นขยะอินทรีย์ที่เราแยกมาเนาะหลังจากที่เรามีการคัดแยกขยะก็มาใส่ตรงนี้เป็นบ่อขยะอินทรีย์ แล้วก็ประโยชน์ของบ่อขยะอินทรีย์เนี่ยเราจะนำเศษอาหารเป็นขยะเปียกหรือว่าเปลือกหน่อไม้เปลือกหัวปีทุกอย่างทุกชนิดที่มันสามารถย่อยสลายได้เราก็มาใส่ บ่อตรงนี้ เราก็จะทำสามารถนำมาเป็นปุ๋ยได้ อินทรีย์ตรงเนี้ยเอาไปใส่ในต้นไม้ต่างๆยกตัวอย่างเช่นอย่างต้นมะนาวอะ
ทางวัดมีกิจกรรมบวรออนคลีนในการขับเคลื่อนสิ่งดีในสังคมกล่าวคือชาวบ้านและพระสงฆ์สามเณรจะช่วยกันกวาดวัดและก็เก็บขยะภายในบริเวณวัดเมื่อเก็บกวาดบริเวณวัดเสร็จแล้วก็จะมีการเก็บขยะรอบๆหมู่บ้านทุกวันเสาร์ของเดือน
หลังจากที่เรามีการจัดการขยะเราได้เงินจากการจัดขายขยะในหมู่บ้านเนี่ยนำเงินขยะตรงนั้นมาซื้อเมล็ดพันธุ์ผักแจกชาวบ้าน
ก็จะมีทั้งมะเขือยาวมีทั้งกะหล่ำผักกาดแล้วก็พริกปลูกทำที่ว่างให้เป็นแหล่งอาหาร นี่ก็จะเป็นแปลงตัวอย่างทั้งสมุนไพรทั้งผักพื้นบ้านครับจะเห็นว่าพืชผักสวนครัวที่ผมทำให้เป็นต้นแบบเนี่ยเป็นแปลงตัวอย่างเนี่ยโดยเฉพาะผมจะลดการใช้ปุ๋ยเคมีแต่มาใช้ปุ๋ยขยะ ของการจัดการขยะในชุมชน
แล้วก็ทางรพสตเราก็จะมีการรณรงค์เจาะหาสารพิษตกค้างในเลือดทั้งตำบลแม่กะสานนี่ก็ประมาณ 70% ที่เจอสารพิษตกค้างในเลือดเรามีสมุนไพรในป่าชุมชนเราก็มานำมาส่งเสริมสุขภาพแล้วก็ช่วยลดสารพิษตกค้างในเลือดของคนในชุมชนได้
สำหรับคนแม่กาสาในมุมมองของผมเนี่ยผมมองไว้อยู่3ส่วน ส่วนแรกก็น่าจะเป็นเรื่องของคำว่ากินดี ก็คือการที่เรามีสุขภาพที่ดี เราสามารถกินได้ เรามีระบบเศรษฐกิจที่ดี ที่ทำให้ระบบสุขภาพดี อันที่2คือนอนอุ่น นอนอุ่นก็คือสามารถที่จะนอนหลับได้อย่างปลอดภัย มีระบบของการดูแลสุขภาพ มีการเฝ้าระวังโรคที่ดีครับ
ความสำเร็จเนี่ยผมถือว่างานทั้งหมดการจะสำเร็จได้ต้องอาศัยองค์กรเครือข่ายมาบูรณางานร่วมกันแล้วก็มันก็จะทำให้การดำเนินงานเนี่ย ไปได้ไวแล้วก็สามารถที่จะเป็นต้นแบบได้